ถือว่า ได้ร่วมสนุกรับลูกถ้วยยังมีรางวัลอีกนะ รับ ถือไว้ ที่หนึ่งรับรางวัลอีกลูกอ้าว โอ้ เอาถ้วยไว้ เอาเงินด้วยที่หนึ่งอ้าวโอ้ไหวสวย ที่สองที่สองได้ที่สองก็ยังได้รับอีกที่สอง เบอร์สี่เอามาเบอร์สี่มาที่สอง ที่สามเบอร์หนึ่ง ที่สี่เบอร์สาม ที่สี่เบอร์สาม มาลูก ที่ห้าเบอร์ห้า เบอร์ห้า ที่หกเบอร์สอง อ่าโอ้ อ่า <laughs> เอาปรบมือให้กับลูกๆและหลานในรอบนี้ครับอ่า ทีนี้ลงเวทีลูกไหว้ก่อนนะครับลงสวยๆอ่าหนึ่งสองสาม อ่าเดินลงทางนี้นะครับ